สวัสดีครับ อยู่กับผม Airwavy Official วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว iPhone SE 2020 นะครับ ก็คือ iPhone SE 2 นั่นแหละนะ ในปี 2021 นะครับ ว่ามันใช้งานดีไหมจากประสบการณ์จริงโดยตรงนะครับ ที่ผมใช้มาระยะเวลา 7 เดือนนะครับนะครับ ใช้ตั้งแต่มิถุนาเนี่ย วันนี้ครับผมจะมารีวิวกันเลยนะครับ โดยมี 6 ข้อดีแล้วก็มี 6 ข้อเสียไปเลยนะครับ โอเค ก็อย่าลืมไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็90จะ 1,200 sub แล้วนะ ไปดูเรามาเกริ่นก่อนนะครับว่านะฮะเรื่องสเปคเนี่ยเราจะไม่พูดนะครับ เพราะว่าเรื่องสเปคเราพูดไปแล้วนะครับในคลิปที่แล้วนะครับ สามารถกดตัว i ไว้ได้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับรีวิวก่อนตอนแกะกล่องนะโอเค ก็อันนี้ครับมาดู ข้อดีนะครับข้อที่1นะครับใครอยากใช้ iPhone นะครับเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับ เพราะว่า iPhone SE นะครับรุ่นนี้นะครับเริ่มต้นที่ 14,900 บาทนะครับซึ่งเป็นราคาที่หลายๆ คนอาจจะจับต้องได้นะครับนะฮะ move มานิดหน่อยนะครับเราก็จะได้ iPhone SE แล้วก็เป็นแบรนด์ Apple ด้วยนะครับนะฮะมีประกัน 1 ปีอะไรนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่ารุ่นเริ่มต้นจะได้แค่ 64 GB นะครับ128 นะครับก็จะอยู่ที่ 16,900 บาทนะครับส่วน 256 นะครับก็จะอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทนะครับอาจจะไม่ได้เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะโอเค ข้อที่ 2 ชิปแรงยังไม่ล้าหลังครับชิปนี้นะครับเขาจะใช้เป็นชิป A13 Bionic ครับซึ่งเป็นชิปรุ่นรองจาก A14 เนอะนะฮะรุ่นปัจจุบันก็ A14 รุ่นนี้ A13 นะครับซึ่ง A13 เนี่ยใช้หลังจากใช้งานมันเนี่ยลื่นโคตรๆนะครับท่านผู้ชม ซึ่งสบายเลยครับในการเล่นเกมต่างๆนะครับอย่างเช่นเกมนี้นะฮะสบายเลยไม่มีความหน่วงเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ซึ่งความหน่วงเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์กันเลยดีกว่านะฮะยกเว้นเครื่องคุณร้อนนั่นเองนะท่านผู้ชมโอเค เราไปข้อที่ 3 เลยนะครับท่านผู้ชม พกพาง่ายกระทัดรัดครับนะฮะด้วยความที่ iPhone SE นะครับเป็นหน้าจอไซส์ขนาดเล็กและเครื่องมันก็เล็กด้วยนะครับนะฮะทำให้มันสามารถพกพาเครื่องได้ง่าย ๆ นั่นเองนะครับพกพาง่ายเลยนะครับเบาเลยเพียงแค่ 148 กรัมเท่านั้นนะครับโอเค เราไปข้อต่อไปกันเลย อัปเดตได้ยาวๆไปเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้นะครับให้มาตั้งแต่ iOS 13 นะครับ iPhone ทั่วไปนะครับจะอัปเดตได้อยู่ประมาณ 5-6 ปีนะครับคุณก็นับไป 4 13 14 15 16 17 18 นานมากนะครับ ใช้ยาวๆไปเลย 5 ปี 6 ปีนะครับยกเว้นเครื่องคุณพังก่อนนะ 5 กล้องวิดีโอโคตรดีมากครับวิดีโอนะครับจะถ่ายได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ 4K 60 frame rate ครับท่านผู้ชม ซึ่ง 4K เนี่ยครับก็จะเป็นวิดีโอที่ลื่นด้วยกันสั่นดีมากครับหลังจากที่ผมไปใช้มานะครับหลายๆคลิปเลยนะครับกันสั่นดีมากนะครับแล้วเครื่องก็ดีมากนะฮะเรื่องวิดีโอเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่า iPhone SE ทำดีจริงๆ ข้อที่ 6 ใครชอบ Touch ID นะครับมาฝั่งนี้เลยนะครับเพราะว่า เครื่องนี้นะครับจะมีตัว Touch ID Gen 2 อยู่นะครับซึ่ง Touch ID อันนี้นะครับก็สามารถสแกนลายมือนะครับหรือว่าใครอยากไป Face ID ก็ต้องไป iPhone ที่มีติ่งอะนะโอเค ส่วนข้อเสียนะครับข้อแรกนะครับจอเล็กนะครับเมื่อ เคยใช้มือถือจอใหญ่มาก่อนจะอึดอัดนะครับ อย่างเช่นนะครับคุณอยู่ Android แล้วจอ Android เนี่ยนะผมจะไม่เอ่ยชื่อนะจอ Android เครื่องนั้นจะจอประมาณ 6 นิ้วเลย 5 นิ้วเลยโคตรใหญ่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็อยากมาที่ iPhone บ้างนะครับอยากเริ่มต้นเนี่ย iPhone SE เนี่ยมันมีแค่ 4.7 นิ้ว 5.5 ไม่มีนะฮะซึ่ง 4.7 นิ้วเนี่ยบางคนนะครับอาจจะฝั่งมาฝั่งนี้อาจจะเล็กนะครับโดยผมเนี่ยได้เคยใช้โทรศัพท์เพื่อนนะซึ่งโทรศัพท์เพื่อนเนี่ยจอใหญ่ประมาณ 6 นิ้วกว่าๆแล้วผมก็มาใช้เครื่องของผมอีกครั้งเนี่ยมันดูเล็กมากไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับดูเล็กไปเลยแหละเอาง่ายๆโอเค ข้อ2นะครับเวลาเครื่องความจุเต็มนะครับยังจะรวนๆนิดนึงนะซึ่งการที่เครื่อง iPhone ความจุเต็มเนี่ยผมเจอมากับตัวเลยนะ2เครื่องนะครับ iPad Gen 7 นะครับกับไอ้เครื่องเจ้า iPhone ตัวเนี้ยเวลาเครื่องแม่งเต็มอ่ะมันจะไปเลยเอ้ยเวลาผมอัดคลิปอย่างเงี้ยมันจะเด้งอย่างเนี้ยปกติแล้วใช่ไหมแต่เวลาผมไถเฟซไปเรื่อยๆเนี่ยมามันจะเด้งออกไปเลยนะครับอย่างเช่นแบบไงถ่ายเฟซอยู่อย่างเงี้ยปึ๊บๆแล้วมันเด้งกลับหน้าจอ home ไปเลยอ่ะนะฮะบางครั้งหนักสุดนะครับถ่ายเฟซอยู่ดีๆ respring ตัวเองเลย respring คืออะไร respring ก็คือเวลาถ่ายเฟซอยู่ใช่ไหมปึ้งหน้าจอดำครับแล้วก็จะขึ้นตัวหมุนๆตรงนี้แล้วก็ให้กรอกรหัสใหม่นั่นแหละเขาเรียกว่า respring นะครับซึ่งมันก็เด้งไปอย่างนั้นเลยซึ่งนั่นแหละครับตามนั้นนะครับเครื่องจะรวนๆนิดนึงเวลาเต็มนะเครื่องเต็มอ่ะก็ล้างเมมกันด้วยนะครับก็แนะนำให้ซื้อ128มากกว่านะเพราะว่า128เนี่ยจะคุ้มกว่านั่นเอง 16,900 เพิ่มมา 2,000 เองดีกว่าจะไป64แม่ง128ผมทำงานพวกนี้นะตัดคลิปพวก 4K 60 อ่ะนะมันก็ยังเครื่องเต็มเร็วเลย5นาทีประมาณกิกกว่ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ 3 เวลาอยู่เมืองไทยนะครับเวลาเล่นเกมหนักๆนะฮะหรือว่าถ่ายวิดีโอ 4K เนี่ยคุณต้องจำเป็นถอดเคสเลยครับ ซึ่งเคสตัวนี้นะครับเป็นเคสซิลิโคนแค่ซิลิโคนเลยนะเอาไปใส่เนี่ยแค่นี้ไม่ได้เคสหนาแบบป้องกันเหนอะแบบขนปุกปุยแมวเหมียวมาเกาะโทรศัพท์เราไม่ใช่ครับผมเคสซิลิโคนโง่ๆนะครับมันยังเตือนว่าเครื่องร้อนนะครับคิดดูครับเวลาเราถ่ายวิดีโอ 4K เล่นเกมหนักๆ 3D หนักๆเลยนะฮะเครื่องมันจะรวนๆแล้วก็มันก็จะ hang ไปเลยนะครับเพราะว่าตัวชิปนะครับเวลา overheat หรือว่าตัวชิปมันร้อนเนี่ยนะมันจะ drop สเปคลงนะครับมันจะ drop พวกความเร็วความลื่นไหลลงมันทำให้ lag ๆนิดนึงนะครับอาจจะผมเคยเจอนะเวลาเลื่อนอย่างเงี้ยนะฮะยัง lag เลยยังกึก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 อย่างนี้เลยนะครับซึ่งก็คุณต้องจำเป็นต้องถอดเคสครับเมื่อเครื่องรู้สึกร้อนนะนะฮะ 4นะครับในกล่องนะครับมีที่ชาร์จนะครับมาให้แค่ 5 วัตต์นะครับในเมื่อตัวมันนะครับมี fast charge ครับได้ตั้งโหหลายวัตต์เลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะซึ่งไอที่ชาร์จ 5 วัตต์เนี่ยแม่งไม่พออยู่แล้วมันน้อยมาก 5 วัตต์ในปัจจุบันเนี่ยนะมึงเอามาให้อีกเนอะ นะครับซึ่งไอ้ที่ชาร์จ 5 วัตต์เนี่ยนะเป็นที่ชาร์จที่เอื่อยมากของ iPhone เลยนะครับให้แต่ 5S เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะนะครับผมเลยไปใช้ที่ชาร์จ iPad แทนนะครับซึ่งที่ชาร์จ iPad นี่ 12 วัตต์กว่าๆนะครับท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมโอเคก็ประมาณนี้นะ5นะครับไม่มีจอหรือ120 เฮิร์ตซ์นะครับตามที่คุณฝันนะใครที่ใช้ Android จอลื่นๆ120 เฮิร์ตซ์มาครับมา iPhone ไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปหวังนะครับในปี 2020 เนี้ยนะฮะไม่รู้ไม่แน่ใจว่า 2021 น่าจะมานะ120 เฮิร์ตซ์นะครับขนาด 12 รุ่นท็อปยังไม่มีเลยท่านผู้ชมนะฮะจะคาดหวังอะไรกับ SE โง่ๆตัวเท่านี้นะฮะซึ่งไอจอ 120 เฮิร์ตซ์เนี่ยผมเคยลองใช้แล้วนะมันมีใน iPad Pro นะครับ เป็นรุ่น Pro นะนะฮะ iPad Air ที่เป็นจอไร้ขอบไม่มีนะฮะ iPad Pro มีเท่านั้นนะครับเป็นจอ 120 เฮิร์ตซ์นั่นเอง refresh rate สูง ซึ่งจอนี้มันโคตร lag เลยเห็นไหมนะใครที่ move มาจากAndroid เครื่องที่มี 120 Hz หรือว่า iPad Pro ที่มี 120 Hz เนี่ยใครมาลองใช้ iPhone จะดู lag ทันทีดูแบบกึกๆทันทีเลยนะครับท่านผู้ชม 6 แบตหมดเร็วครับโอ้ใช้ไม่ถึงวันเลยครับแบตหมดเหลือ0เหลือ1ไปแล้วแล้วก็ผมต้องชาร์จตลอดเวลานะนะฮะใครอยากดูคัมภีร์การชาร์จก็สามารถไปดูคลิปนี้ได้นะครับโปรโมทอยู่นั่นแหละนะฮะประมาณนี้เลยนะครับก็การรีวิวนี้สั้นๆนิดเดียวนะครับสำหรับการใช้งานของผมนะครับถือว่าคุ้มนะครับในการสอย iPhone SE มาสักเครื่องในปีนี้นะครับเพราะว่า iPhone รุ่นท็อปยังไม่ออกนั่นเองนะครับซึ่ง iPhone รุ่นท็อปเนี่ยมันไม่มีทางลดราคาไปถึงหมื่นอยู่แล้วแหละนะเพราะ Apple หิวเงินอยู่แล้วนะครับไม่รู้เขาอาจจะตัดกล้องออกไปหรือเปล่าไม่รู้ตัดหน้าจอให้เราประกอบเองเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการตัด adapter ออกไปนะครับใน iPhone แล้วก็มีเจ้าอื่นๆ อย่างเช่น Samsung อย่างเงี้ยน่าจะตัดตามแล้วนะ Xiaomi นะครับจะตัดตามแล้วนะครับโอเคก็แล้วแต่วิจารณญาณของทุกคนนะครับว่าจะเลือกซื้อ iPhone SE หรือไม่นะครับนี่จากการใช้งานของผมนะครับข้อดีข้อเสีย 6 ข้อเต็มๆจุอิ่มไปเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับถ้าชอบนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับขอร้องเลยนะขออะไรขนาดนี้นะฮะกดไลค์ให้เลยนะครับกดไลค์ให้รัวๆเลยนะครับเพราะว่าคอนเทนต์ผมมีประโยชน์ทุกคลิปนะครับยกเว้นช่องนี้นะครับ Game with Airwavy นะช่องเกมนะโปรโมทไปในตัวอีกแล้วนะครับซึ่งช่องเกมเนี่ยก็สามารถกดตามให้ได้ด้วยนะครับโอเคส่วนช่องหลักก็คือที่ท่านผู้ชมดูอยู่เนี่ยช่อง airwavy เนี่ยกดติดตามให้ด้วยนะครับได้รับข่าวสารดีๆมากมายครับไม่ต้องกลัวไม่ได้รับข่าวสารดีๆไม่ต้องกลัวว่าคลิป CNN จะโผล่มาคลิปรีวิวใบไม้จะโผล่มาไม่ต้องกลัวครับมันจะมีคลิปสาระพวก IT เนี่ยตลอดเลยครับใครชอบ IT ก็สามารถดูได้นะครับใครดูจนจบขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับก็เวลาเดี๋ยวไปใช้งานละไปบาย